ชุบ ห้าหกเจ็ดเริ่ม ชุบเอว แตะ ขาซ้าย ขาขวา ขาซ้ายหมุนสามรอบ เฮ้ อ่าเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ชุบ แตะ ซ้าย ขวา ไปซ้ายสามรอบ เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ แตะ ซ้ายจ้ะ ขวา ขึ้นมา turn ไขว้ อ่ายันเริ่มใหม่หนึ่งสองช้าช้าชุบช้าช้าอีกเอว อาแตะหนึ่งซ้ายไป ขวาหลัง ซ้ายหมุนสามรอบ เริ่มใหม่ ชุบ อ่ะแตะ ซ้าย หลังนะ ขึ้นมาซ้ายไป เธออ่าย้ำเริ่มใหม่ช้าช้า เอวช้าช้าอีกเอวหนึ่งสองสามสี่แตะ ขาซ้ายไปหน้า ขาขวามาหลัง ซ้าย turn เลยสามรอบ เริ่มใหม่เตรียม เอว แตะ ซ้ายเตรียมขาขวา ขึ้นมาขาซ้ายหมดเลย เชือก เจ็ดแปดเริ่มช้าช้าเอวช้าช้าเอวอีก สองสามสี่ ซ้ายไป สามรอบ เริ่มใหม่ เอว แตะ ซ้ายไป เชือกหลัง ขึ้นมาซ้ายไปสามรอบ ไขว้ เจ็ดแปดเริ่มช้าช้า ช้าช้าเอว แตะ ซ้าย ขวา turn เริ่มใหม่จ้ะ เอวหนึ่งสองสามสี่ เฮ้